ประเด็นร้อนวันนี้นะคะ เปิดพิกัดภาพถ่ายทางอากาศจุดปะทะกันตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันนะคะ ที่ช่องบกนะคะ ชายแดนไทยกัมพูชาของเรา เราจะนำภาพนะคะ การภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ในห่วงแรกที่เรามีการถ่ายไว้นะคะ ยิงยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เราถ่ายทำอัปเดตเรื่อยๆนะคะ โดยที่บุคคลที่มีการอ้างว่าฝ่ายเพื่อนบ้านเรานะคะ เข้ามายึดครองและใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะ นานมากแล้ว ซึ่งภาพถ่ายทางอากาศของเรายืนยันได้ว่าไม่มีใครเข้าไปใช้พื้นที่โดยเด็ดขาด
เส้นสีแดงๆที่ท่านเห็นในแผนที่นะคะ คือเส้นแนวยึดถือที่ไทยเรายึดถือในการแบ่งแนวเขตแดนระหว่างไทยลาวและกัมพูชาค่ะ
เราจะวงกลมจุดสีแดงๆไว้นะคะ ก็คือจุดที่เป็นจุดปะทะค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันหลุดเส้นเข้ามาทางฝั่งไทย ภาพถ่ายทางอากาศของเรานะคะ ยิงยาวมา สองห้าสามเก้า สองห้าสี่หก นะคะ สองห้าห้าสาม นะคะ แล้วก็ สองห้าหกหนึ่ง นะคะ จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะคะ เจ็ดสิบ กว่าปี สองสี่เก้าเจ็ด ก็ยังไม่มีใครที่เป็นฝ่ายตรงข้ามแอบอ้างว่าเข้ามาถือครองและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ทีนี้เรามาเปิดภาพถ่ายอัปเดตกิจกรรมกันค่ะ ว่าทางเพื่อนบ้านเรานะคะ เข้ามาปฏิบัติกิจกรรมที่มันเป็นประเด็นกันอยู่ในปัจจุบันตั้งแต่เมื่อไหร่ สี่จุดที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือจุดที่เราถ่ายทำมาได้แล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ทางการทหาร ข้อแตกต่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ภาพซ้ายมือ มาถ่ายปีนี้ค่ะ แต่เมื่อเดือนเมษายนค่ะ วันที่ สิบสอง มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศนะคะ ที่เห็นได้นะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะเปิดประเด็นปะทะกันนะคะ ชัดเจนมากว่ามีการเคลื่อนไหวทางการทหาร มีการขุดคูเลตอย่างชัดเจนเพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ ในการปฏิบัติการนะคะ เราเอาภาพจุดปะทะนะคะ เป็นภาพถ่ายทางอากาศมาให้ดูกันชัดๆค่ะ
ได้เข้าไปตัดต้นพญาสัตบรรณ
ให้ล้มขวางทางการเดินลาดตระเวนร่วมกันนะคะ กิจกรรมนี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนปีนี้ค่ะ เส้นสีน้ำเงินที่เห็นอยู่นะคะ คือเส้นแนวที่ไทยยึดถือนะคะ เพราะฉะนั้นจุดที่เกิดเหตุจุดปะทะที่เราวงไว้นะคะ แปลว่าล้ำแนวไทยชัดเจนค่ะ เรามาดูภาพถ่ายทางอากาศภาพหน้าเนิน ห้าเจ็ดสี่ กันค่ะ เมื่อ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพซ้ายมือเห็นไหมคะ ว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนในการขุดคูเลตหรือทำถนน ผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะ แค่หนึ่งเดือนนะคะ ภาพขวาชัดเจนมาก เราตรวจพบนะคะ การถากถางพื้นที่ด้วยเครื่องจักรกลก่อสร้างนะคะ ใช้รถแบ็คโฮแล้วก็รถเกลี่ยดินด้วยนะคะ รวมทั้งพบการสร้างแนวคูติดต่อก็คือแนวคูเลตค่ะ ที่กำบังเข้าแนวยิงและเส้นทางส่งกำลังบำรุง แปลว่าอะไรคะ ขยับมาดูอีกจุดค่ะ ภาพถ่ายทางอากาศที่เนิน หกสี่หนึ่ง ภาพถ่ายตั้งแต่ปี ห้าหก นะคะ ปี หกสาม นะคะ แล้วก็ สาม กุมภาพันธ์ ปี หกแปด ปีนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พอ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกแปด เท่านั้นแหละค่ะ พบฐานทหารของฝั่งกัมพูชานะคะ ปรับปรุงคูติดต่อและที่กำบังเข้าแนวยิงเดิมนะคะ จากเดิม ยี่สิบ เมษายนที่เราตรวจพบนะคะ เขาสร้างให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะคะ รวมถึงเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักนะคะ จากเดิมเป็นถนนลูกรังนะคะ จัดทำเป็นถนนคอนกรีตขนาดกว้าง สี่ถึงหก เมตรนะคะ จริงจังมาก มาที่เนิน เจ็ดสี่ห้า ค่ะ สังเกตแนวเส้นสีน้ำเงิน แบ่งเขตแนวยึดถือไทยและกัมพูชาให้ดีๆนะคะทุกคน เราเก็บภาพถ่ายทางอากาศมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะคะ ปี หกสาม นะคะ แล้วก็ต้นปี หกแปด ก็ยังไม่ได้มีการขยับเขยื้อนใดๆนะคะ แต่พอวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกแปด เท่านั้นแหละ เราจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่า มีการสร้างนะคะ แนวคูเลตขึ้นมา เป็นแนวยาวเลยนะคะ เป็นการถากถางพื้นที่จากทหารฝั่งกัมพูชาสร้างคูติดต่อนะคะ แล้วก็ที่กำบังเข้าแนวยิง ทุกคนคะ แนวคูเลตนะคะ ในเชิงสัญลักษณ์ทางทหาร มันคือแนวที่ถูกสร้างขึ้นมา ใช้งานในกรณีที่จะใช้ยุทธวิธีทางการรบ เพราะฉะนั้นคุณสร้างขึ้นมาทำไม ข้อตกลงของ เอ็ม โอ ยู สี่สาม นะคะ พื้นที่ที่มีการทับซ้อนและยังไม่สามารถปักปันแนวเขตแดนได้ เราจะใช้พื้นที่นั้นร่วมกัน ลาดตระเวนร่วมกัน หรือปฏิบัติกิจกรรมใดๆก็ตามแต่ที่ไม่กระทบต่อสภาพแวดล้อม ไม่กระทบต่อสภาพภูมิประเทศ ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศนะคะ แปลว่าการขุดต่างๆเหล่านั้นมีผลทางภูมิประเทศแน่นอน ผิด เอ็ม โอ ยู สี่สาม ค่ะ ถ้าหลายๆคนตั้งคำถาม แล้วทหารไทยเห็นแล้วทำยังไง ทำไมถึงไม่ห้าม เราทำหนังสือประท้วงค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ และก็ร้องขอให้เขาหยุดแล้วก็ปรับกลับให้ไปอยู่ในสถานการณ์เดิมนะคะ แบบภูมิประเทศเดิม แน่นอนไม่เป็นผลค่ะ ก็เป็นการดึงดันจนเกิดเหตุการณ์ปะทะในปัจจุบัน